สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอ่าไอ้ปาเจโร่นะครับปาเจโร่โฉมแรกครับ ติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะครับอ่าเป็นจอตรงรุ่นเลย เข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็ภาพจะตัดให้เป็นกล้องถอยและกล้องรอบคันแบบนี้นะครับ ได้ภาพกล้องรอบคันแล้วก็กล้องถอยครับผม อ่ะนี่กล้องด้านหน้านะครับ กล้องด้านหลังครับ ด้านซ้ายด้านขวาครับ หรือหรือจะดูแบบ สาม ดี ก็ได้ครับอ่ะนี่ อันนี้แบบ สาม ดี นะครับ นี่ครับ เลือกเล่นเองได้เลย แล้วก็ จอ Android กล้องรอบคันนะครับ มันก็จะเป็นกล้องบันทึกรอบคันด้วยนะครับ นี่ครับ ลูกค้าสามารถเลือกไฟล์ดูย้อนหลังได้เลยครับผม นี่ครับ ภาพคมชัดครับผม ส่วนสเปคนะครับ ตอนนี้เป็นสเปคแรมหก รอมหกสิบสี่ นะครับ การทำงานนะครับ YouTube Control พวงมาลัยก็ใช้ได้ปกตินะครับ YouTube นะครับ จี พี เอส นำทาง เซ็นทรัลเฟสติวัล ถ้าในรุ่นนี้กับ จี พี เอส นำทางก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษ เริ่มต้นพร้อมติดตั้ง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นแรมหก รอมหกสิบสี่ พร้อมกล้องรอบคันครับ ก็คุ้มค่าครับ ได้กล้องรอบคัน แล้วก็ได้จอสเปคแรงนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออก เซ็นทรัลเชียงใหม่ อัด
ก็จะประมาณนี้ครับผม ระบบเสียง ดี เอส พี นะครับ ดี เอส พี ครับผม แล้วก็ ใส่ซิมได้นะครับ เอาไว้ให้ในเกะ ได้กล้องรอบคันแบบนี้เลย สนใจสินค้าไงก็ทักมาที่เพจร้านได้ครับ ขอบคุณครับ